เขามันเลขมันปล่อยตามธรรมชาตินะโยมเอ้ย จะไปใส่รอด มันปล่อยตามธรรมชาตินะมันออกไปเลยหมุนแล้วแต่อนาคตของมัน
ครับ
มันต้องยื่นแปดคันยื่นแปดคันยื่นแปดปุ๊บ คันมันยื่นแปดมันก็ต้องมีหนึ่งคันยื่นหนึ่งมันต้องมีแปด ตัวนี้คันยื่นหามันก็ต้องมีสองเห็นบ่สังเกตวงมัน หกสาม หนึ่งแปด มันอยู่วงการเหล็กราง ออกมันออกสองเก้า
ครับ
สองเก้า คันที่มาเอาสองเก้าอีกคนนี้เด้ของมัน
อืม
มีสองเก้าถอยหลังมานี่เป็นหนึ่งแปด
อ๋องวดนี้สองเก้านี่ก็มีสิทธิ์คือกัน
จองเก้ามีสิทธิ์แต่ว่าบ่มี เลขเก้าคันคันมีปุ๊บ มันจะขวมนะ
อืม
เพราะเลขแปดมันเจ็ดเลขนี่นี่เด้มันอยู่ตรงกับเลข
อ๋อครับ สองเก้านี่คือสิยาก
ยาก
อืม
จึงถอยมาเป็นหนึ่งแปด เป็นหนึ่งแปด ทะลุก็ได้นี่หนึ่งแปดห้า
อืม
หรือทะลุมาหาตัวนี้ คันเราคิดสมมติว่าเราคิดว่าสี่เป็นหรอ
ไอ้
นี่วิ่งตรงวัน
ถ้าเว้าถึงนี่ เอหนึ่งแปดห้านี่ก็เลขหลวงตาเด้ที่ว่าเลขเลขรถนะ
แม่นแล้วแม่น เลขรถ
ยางล้อรถนะ
อืม
แล้วก็เลขจุดธูปผม งวดก่อนพุ่น
ห้าหกนี่
ทั้งนี่นี่ ห้าแปดหนึ่งนี่ ที่ว่าผมจุดจุดธูปได้อยู่นี่แหละของหลวงปู่นี่
อืม
อืม
เจอเลขตัวนี้เพิ่นเอาเลขบนเลขล่างออกเสมอกันนะงวดนี้
ครับ
นี่มันจึงเฮ็ดบ่ค่อยยากมันจึงเฮ็ดลงตาเฮ็ดหลวงตามันเกี่ยวกับเอามาจากต้นไม้นั่น เอามาจากต้นไม้มาตั้งเลขหนึ่งก่อนเลยเลขสี่ แต่ว่าลูกตีหลวงตาบ่เอาก่อนมันเห็นเลขมันมั่นใจแต่เลขตัวนี้
อืม
ที่ที่อุ่นๆนี่คือว่าตัวนี้ล่ะ หนึ่งแปด ออกมาเป็นสามคันหก หกก็ต้องหกสาม มีหกมีสาม ดีบ่ดีหกสามสี่ก็บ่แน่มันอวยไปสี่ก็บ่แน่ ลงตรงก็เลขแปดลงมาดี ช่วงนี้มีมีเปอร์เซ็นต์ได้มาได้แลนช่วงนี้ได้แลน เด็ดเลขห้าหก เลขหามันสิมามาแทนเลขนี่
อ๋อห้าสอง
อืมมันมาแทนห้าสองอ้อนห้าสองแล้วพอมันเกิดมาเป็นมีเลขหาอีกคือสมัยนั้น มันเน้นแต่เลขเจ็ดดุดุแม่นบ่
ครับ
คือก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดมาจนว่าจักงวดแล้วถ้าเกิดเอาเลขหามาตั้งเรื่อยๆนี่ มันก็ไปบ่รอดคือกันมันต้องมีหา หา เลขหาคนอยู่เทิง มันสิตรงกับเลขหกบ่ เห็นว่ามันห่างกัน มันบ่มีเลย ผมหยุดใจกันใครดู ห้าหกก็ต้องไปไล่นี่มันจะไปได้ นี่ต้องไปไล่นี่ได้ นะไปไล่ตะแคงนี่ มันบ่ลงมาหามูลสิมันบ่ลงขึ้นลง
อืมครับ
นี่ห้าหกก็ต้องไปไล่นี่ตัวนี้ห้าหกก็ต้องไปไล่นี่ หกห้าก็บ่มีอยู่ที่นี่ มันบ่มีบ่มีเชื่อมโยงกันเลย พวกนี้อยู่ไกลๆนี่ห้าหกเป็นทีเลย <laughs> อืม
แต่ว่านี่แน่ๆคือหลวงตามัก มักก็คือ
อืม
ตัวนี้อืม ถ้าหนึ่งแปดบ่มามาห้าแปดแท้ๆ แม่นบ่ <laughs>
ตัวนั้นตัว ห้าแปดมากหกสาม
อืม
ก็มันเพี้ยนแล้วได้มันเพี้ยนออกจากตัวนี้แล้วนี่
อืม
เลขนี่มันไปทุกทีบเลยวันนี้แต่ว่าอันตัวหลวงตาจับไว้ว่ามักแห้งที่สุดคือหลวงตาจับนี่ เดี๋ยวว่าจะหนึ่งแปดอย่างเดียว
ครับ
ตัว ตัวสี่เก่านี่มันมันจุดธูปอันนี้ ธูปมันก็เก้าสองสี่แล้วก็จุดอยู่ในห้องพระกุมารนั่นก็ สี่สี่เก้า
ตรงกันเลยสี่เก้า
เป๊ะเลยสามบนน้ำก็ถือถือทะเบียนรถพวกมาจุดธูปมาขอพร สองคนทะเบียนคือกันทั้งสอง พวกขายเลขนั่นเจ้ามือใหญ่เข้ามากก็ สี่เก้า แปดเก้าทะเบียนรถเพิ่น สี่เก้าแปดเก้าทะเบียนรถตัวนี้เจ็ด สี่เก้า อ๋อว่าเรื่องมีแต่สี่เก้าสี่เก้าจะนอกว่า แต่ว่าไอ้ที่เน้นๆเนี่ยก็คือหนึ่งแปด งวดนี้
อ๋อแสดงว่าถ้า ตัวตัวเดิมนะครับเนาะตัวเดิมที่หลวงตาบอกไว้คือหนึ่งแปด
แม่น
ห้าแปดหกสามสามศูนย์แล้วก็โผล่มาตัวหนึ่งคือสี่เก้าแม่นบ่ครับ
สี่เก้า
อ๋อ
คันมันสงสัยของเลขหลวงปู่มรณภาพ หลวงปู่เอ้ยสี่สามเนาะ
ห้าสี่สาม
อ่าสี่สามพศสองพันห้าร้อย มันก็สี่สามมันจะมีสี่สามมันสี่สามอยู่ใจไกลแท้เห็นไหมสี่สามมันบ่มีเลยนอกจากเอาตัวนี้มาเปลี่ยนทิ้ง เอาเลขสี่ที่ ที่มันห่าง มันนอกจากนอนคือกันกับห้าหกนี่แหละมันต้องนอน สี่สามสี่สี่สาม คุยมาจากไหนล่ะมันสี่บอกมันบ่แม่นนะ นกไปยังเห็นว่าจังมันจังว่ามันมันบ่มีกันแม่นเกิดว่าอยู่คือแปด มันตรงกันกับหนึ่งแปดจังซี่นี่โอ้ยมันก็มั่นใจเลยแหละสี่สามสองสี่สาม
อืม
วางงวดวางถึกห้าร้อยคูณห้าร้อยถึกได้ซื้อรถ สองสี่สาม
ที่ว่างวดนั้นที่ว่าได้ซื้อรถก็สี่สาม
สี่สาม
สองตัวหรือสามตัวครับ
สามตัวเลยห้าร้อยคูณห้าร้อย
ห้าสี่สาม
นั่นลองเอามันออกสามบ่มันออกหลักสองเลย
อ๋อ
สองสี่สามนี่แหละ
อืม ก็แสดงว่าก็ตรงกับ
ถึงทั้งตัวทั้งเต้งเลย
อืม ตรงกับเลขธูปที่ผมจุดไว้
อืม
เมื่อกี้ตัวนะ
เด้ คันเข้าพรรษาปีแรกนี่เสียวแห้งแหละแต่ว่ากันมันบ่มีเลยเลยบ่บ่มั่นใจ ก็เลยบ่อยากเว้ามัน
แต่ว่างวดนี้ก็ ก็บ่แน่
บ่แน่
อ๋อ
อืม นี่ก็
อืม
สี่ละ
อ๋อ
มันเนื้อ ถือก็เอาบ่ถือก็แล้วไป
งามอยู่ครับ สองสี่สามกับหนึ่งแปดอืม เลขวันนี้ผมก็คิดว่ามันคือสิออกบ่สูงดอก
สูงบ่สูง เพราะมันเล็กมันปล่อยตามธรรมชาตินะโยมเอ้ย จะไปใส่รอด มันปล่อยตามธรรมชาติให้มันออกไปเลยหมุนแล้วแต่อนาคตของมันนี่ มันเสี่ยงหน่อยมันคนถือมันถือ
แต่ว่าแต่ว่าสองสองตัวนี้คือหลวงตาเพิ่มเพิ่มมาให้มาครับแต่ว่าตัวนี้คือตัวเก่าอยู่ยังยืนตัวเก่า
แท้ๆ มันตัว เน้นเน้นเน้นตัวนี้มัน
อ่าตัวตัวนี้คือเขียนให้เบิ่งคือว่ามันเคยออก
สงสัยเคยออก
อ๋อมันเคยออกเออในรอบในรอบหลายปี
ในรอบเข้าพรรษา
อ๋อในรอบเข้าพรรษา
แม่น
อ่า
ปีหนึ่งมันสิลอกของมันมันปีหนึ่งเข้าพรรษาปุ๊บมันสิอยู่ในระหว่างเลย ต้องเอาออกให้ได้เลยตัวนี้
แต่ถ้าว่าถึงเนาะ สองสี่สามนี่เลขสองนี่ก็เท่ากับเลขห้า
อืม
ถ้าห้านี่ตรงกันกับเลขผมจุดธูปขอปู่เลยเด้ของผมจุดธูปได้ห้าสามสี่ ตรงกันเด้เลย
มันก็เพี้ยนแน่นอนหนึ่งก็ซื้อตัวนี้เลยที่ฉันตรงไว้เลยมันมาสั่งกับว่า สี่สองสามนี่
อ๋อ
เอากลับได้ซุ้มนี่เอากลับไปอยู่
เออ
อยู่หน้าก็ได้อยู่หลังก็ได้อยู่สี่ก็ได้นี่
สองสาม
เอาสองสาม เอาเอาเอาสามสองสี่ก็ได้
อืม
สามสองสี่ สองสี่สามเลขมันมีเลขเรียงงามหรือว่าคันมันหนึ่งสองสามสี่นี่มันไปบ่ได้บ่รอด
อืม
มันเอายากหลีกเลี่ยง แต่ว่าคันเป็นสามสองสี่นี่มีโอกาสกับ กับ สามสองสี่
ครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้คืออันนี้ให้เพิ่มเติมแต่ว่าไอ้ตัวเก่านี่ก็คือ
ให้เพิ่มเติม
หนึ่งแปดห้าแปดหกสามสามศูนย์และเพิ่มเติมมาคือ สี่เก้า แล้วก็ตัวนี้ ก็ซ้ำว่าตัวเก่านะครับเนาะ
ตัวเก่าก็วนเวียนอยู่นี่แหละ
ตัวเก่าล่ะแต่ว่าเพิ่มเติมมาก็ซ้ำว่าสองสี่สามกับสี่เก้าแค่นั้น นอกนั้นคือเก่าอยู่
เน้นๆคือแปดหนึ่งวันหนึ่งแปด กับศูนย์สาม นี่มันบางทีไหนครับ
หนึ่งแปด
คันตัวนี้มานี่มีไหน
อืม
นี่มันวะ เฮ้ยทำไมตัวนี้ ถูกผิดแล้ว คือ กันตลาดนะ นี่มันสมาสี่
อืม
นะ นี่มันสมาสี่ขันวันตัวนี้มั่นใจได้ <laughs> สามเก้าสี่เก้า มันคือบทิมกันพวกนี้ คัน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 ตัวนี้มาไหมวะ ตัวนี้มาเลขสาม สามเก้า
อืม
ในวันนี้สามเก้า สี่เก้าประมาณนี้
อ๋อ
เห็นไหม คันคันคันโยมมั่นใจตัวนี้ได้
สามเก้าสี่ ตัวนั้น
มีเปอร์เซ็นต์ไหน เกิดมาอวยมาสี่จังไดนี่สามสี่เอ้ยสามเก้าสี่ออกมาสี่เวนกำด้วยหัวเราะกันแซวแล้วครับ
อืม
ไปมาไปมาสามเก้าสี่ไปมามาก็วนเวียนอยู่กับสองสี่สามนี่แหละนี่มันเห็นว่ามันกระโดดโคมเลขเก่าซื่อๆนี่ สับสนเลยแหละคนคนจับจุดบ่ทันนี่ไปบ่รอดเลย
อืม
คัน คันวิ่งคันมั่นใจวิ่งเลขสามให้จะบอกอาจารย์นะจะบอกหลวงตา หลวงตาจับบ่มีผิดดอกคันมั่นใจคนหนึ่ง หลวงตามั่นใจอันหนึ่งของหลวงตานี่ เลขนั้นหาหายากสิรอด
ครับ
มันจะมั่นใจว่าตัวหนึ่งหาบ่หาหาครูมันบ่ได้ หลวงตาหาได้ ต้องมีพิธีหาจนได้มันมันมันง่ายๆเองคิดออกมาง่ายๆคันมั่นใจเลขสามอยู่มั่นใจเลขสามของมันก็สิมีตัวนี้
ครับ
เห็นบ่ ล้านเปอร์เซ็นต์ บ่แน่ได้ เลขสามอยู่สันโดษเลยได้เลขสามอยู่อิสระแท้ๆได้คนตัวนี้ นี่ นี่นี่วนเวียนของเขามาเลยนี่ เห็ดเบิ้งมันมาแท้ละ